จ้า ตอนนี้นะเจ้า ตุ๊กตามาตี้สวนนะเจ้า จะมาเก็บถั่วลันเตานะเจ้า เอามากิ๋นนะเจ้า เพราะว่าป้อกับแม่ปลูกไว้ เอาไปเยียะเป๋น เอาไว้ทำพันธุ์เนี่ยเจ้า มีอยู่บ่นักเต้าใดนะเจ้า แต่ก็ปอเอาไปแป๋งพันธุ์ได้นะเจ้า แดดก็ฮ้อนฮ้อน เมื่อตอนนะ แต่ถ้าเป๋นต๋อนก๋างคืนนี่ก็หนาว หนาว หนาวแต๊หนาวว่า มาผ่อนะเจ้า เอาหื้อผ่อนะว่าสวนพริกกับสวนถั่วลันเตาเป๋นจาใดนะเจ้า ปู้นนะเจ้า ป้อนะเจ้า อันนี้ถั่วลันเตานะเจ้า ตางเตียว อันนี้ก็แม่นนะเจ้า นี่เจ้า ออกดอกพิลี่ งามงาม ดอกก่ำลังงาม นี่หน่วยก็จะเป๋นจาอี้นะเจ้า ถั่ว นี่เจ้า ฟักนะเจ้า เฮาก็จะเอาฟักจาอี้ไปนะเจ้า เอาไปผัดนะ ก่ำลังมอกลำ ผัดนี่ ผัดใส่จิ๊นหมู ลำเน่อ นี่ เหมาะ นี่ เหมาะดีขนาดเลย นี่ นี่เจ้า เอาถุงกระสอบจาอี้มานะเจ้า กระเป๋ากระสอบ มันทนนะเจ้า นี่ ตัดจาอี้เจ้า มอกก่ำลังลำเนาะ อันนี้นะ นี่ นี่ใส่ถุงกระสอบ ถุงกระสอบจาอี้นี่ใจ๊ได้เป๋นปี๋เด้อ หลายปี๋อยู่ ขจายมาเก็บก่อนตี้ป้อจะพ่นยานะเจ้า เพราะว่าถ้าพ่นยาแล้วจะกิ๋นบ่ได้เจ้า สองสามวันเป๋นติ๊ดปู้นกว่าจะกิ๋นได้แหมนะเจ้า บ่ได้ใส่เกิบบูทมานะเจ้า โอ้ย ตางมีก้าขี้เปอะ มีก้าดิน สอยเอา สอยเอาเด้อ นี่ ดกดีแต๊ น้อยล้ำก็บ่ลำ ต้องมันมันก็ต้องมีเม็ดสักหน่อยหนึ่งกำลังดี นี่ ยอดจีอี้ก็กินได้เนอะนี่นะ ผัดได้เหมือนกัน แต่เราจะเอาก็หน่วยไป มันน้อยอยู่ เอาก็ปอกินปอ ถ้าเห็นสักติดสองติดนี่ หน่วยก็ง่ายกว่านี้แล้ว เหมาะทุกนี่ เอากันหน่วยเป้งๆหน่วยใหญ่ๆไป วันนี้ก็จะเอาไปน้อยเดียวนะเจ้า เพราะว่ามันหน่วยมันยังบ่ใหญ่ดีเตื้อนะเจ้า นี่นะเจ้าพี่พอนะเจ้า นี่เจ้า กำลังกินนะเจ้า
วันนี้ไว้เต้าอี้ก่อนนะเจ้า ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า